ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ พลิกล็อกกันมาดู พลิกล็อกกันมาดู
พี่เหมียวมาอีกแล้วดีใจไหมคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเรามาเลี้ยงส่งครูพัดด้วยแต่จะไม่มีเพลงจากครูพัดได้ยังไง ขอเชิญครูพัดค่ะ
ครับ
ครูครับแต่เพลงเก่าๆไม่เอานะครับ
โอ้โห นี่ดูถูกกันเหรอครูไม่ได้ร้องเป็นแค่เพลงเก่าๆนะครับเพลงใหม่ครูร้องเป็น
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพลงใหม่เจริญปุระมุกนี้ครูเคยเล่นแล้วครับ
ห้ามแซวครูพัดนะคะ ให้เกียรติแฟนพี่เหมียวนิดนึง
ใช่ครับ พี่เหมียวเนี่ยเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของพวกเราเลยนะครับเพราะสามคนโอบเนี่ยไม่มิดเลย
เราเลิกกัน
อ้าว
ป้อง
เอามาสนุกกันดีกว่า music เอาลุกขึ้นมาเลยครับลุกขึ้นมามาสนุกกันเลยมาลุกขึ้นมา พี่อบ พี่พิมพ์
ชีวิตบางคน ดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดีที่มีก็ดูว่าน้อยอะไรได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร ก็บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิมก็ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอะที่ยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ชีวิตบางคนวิ่งวนไม่เจอคำว่าพอดีเพราะมัวแต่มองที่ไม่ไกลๆไม่เคยจะลองค้นหาข้างกาย ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่ เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวไม่หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ คุณพิมพ์มาเต้นด้วยกันสิครับ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร
คุณพิมพ์ครับ คุณโกรธผมเรื่องอะไรครับ
เปล่า
เมื่อเช้าผมคุยกับคุณ คุณก็ไม่คุยกับผม ตอนเย็น ผมเข้าไปช่วยคุณในครัว คุณก็เดินหนีผม แล้วเมื่อกี้ อยู่ดีๆคุณก็ไม่พอใจแล้วก็ลุกออกมา ถ้าคุณรังเกียจผมขนาดนี้เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะพรุ่งนี้ผมก็จะไปจากชีวิตคุณแล้ว
นี่คุณเลิกทำเป็นสนใจฉันสักทีเหอะ ฉันรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร
ผมต้องการอะไรอะ บอกผมมาสิครับผมต้องการอะไรเหรอครับ
คุณต้องการจะสืบเรื่องของเพชรไง ที่คุณพยายามเข้าใกล้ฉัน พยายามตีสนิทกับต่อ ให้ต่อพาคุณไปหาพ่อฉัน เพราะคุณต้องการจะรู้เรื่องของเพชรอ่ะ คุณอยากรู้ไปทำไมอ่ะ